สวัสดีค่ะ เซลล์พี่นุ่น เอ็ม จี ยืนหนึ่งไม่ยอมนั่งการันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งนะคะ กลับมาพบกับช่อง YouTube เซลล์พี่นุ่นยืนหนึ่งแล้ว วันนี้พี่นุ่นอยู่กับ MG Extender กระบะคันยักษ์นะคะ ต้องบอกว่าเรายังไม่ลดละกับโปรโมชั่นของ MG Extender อย่างแน่นอน วันนี้เราอยู่กับพี่ใหญ่ ต้องบอกว่าเป็นชายโต เป็นชายลูกชายคนโตที่สุดของบ้านนะคะ Extender นะคะ นั่นก็คือกระบะนะคะสี่ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงคันนี้เป็นสี่คูณสี่หรือขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ wheel นั่นเอง ราคาค่าตัวของน้องอยู่ที่หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาทนะ พี่ต้องบอกเลยว่าส่วนลดเขาไม่น้อยหน้า น้องๆในครอบครัว Extender อย่างแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์กันดีกว่าว่าเขาจะทำมาได้สวยงามขนาดไหนค่ะ ดีไซน์ด้านหน้าค่ะ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นดีไซน์กระจังหน้าขนาดใหญ่ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้พี่นุ่นพูดในหลาย ๆ คลิปเลยนะคะ เป็นการ minor change นะคะ generation ที่ สาม แล้วของ MG Extender นะคะ ข้อดีของกระจังหน้าขนาดใหญ่ต้องบอกว่าตัวนี้จะช่วยระบายความร้อนในห้องเครื่องได้ดีมาก ๆ นะคะ ในการเดินทางค่ะที่ติดต่อกันในระยะทางนาน ๆ นะคะ หลายชั่วโมงตัวนี้ทำให้ห้องเครื่องค่ะ ไม่ร้อนและมีทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานนะคะทำงานได้อย่างดีเลย มาพร้อมกับ เอ็ม จี ค่ะ โลโก้ขนาดใหญ่ค่ะ ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ ไฟค่ะ ตัวนี้เป็นไฟ Full แอล อี ดี ค่ะ เป็นมาพร้อมกับระบบ Daytime Running Light เปิดปิดอัตโนมัติเรียบร้อยแล้ว บริเวณด้านล่างด้านบนค่ะ จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ไฟหรี่ส่วนด้านล่างจะเป็นไฟโคมส่องสว่าง ต้องบอกเลยว่าดีไซน์ของน้องเนี่ยหน้าตาบอกเลยไม่ไม่แพ้น้องๆในครอบครัว Extender เลยเรามาดูดีไซน์ด้านข้างค่ะ ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับล้อเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด ค่ะ ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ เรียบร้อยแล้วเป็นสไตล์สี two-tone ค่ะ มาพร้อมกับยางค่ะ ตัวนี้ เอ็ม จี ให้ยางนะคะ เป็น Bridgestone Dueler นะคะ ที่ต้องบอกเลยว่าประสิทธิภาพของ Bridgestone เรารู้กันอยู่แล้วว่าประสิทธิภาพดีเยี่ยมอย่างแน่นอน ซีรีส์ยางค่ะ สองห้าห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะ บอกเลยว่าออฟโรดจัดเต็มแน่นอนคันนี้ มาพร้อมกับระบบ iSmart ค่ะ รุ่นนี้ค่ะ เป็น iSmart ระบบปฏิบัติการคำสั่งเสียงภาษาไทยนะคะ ที่มาในทุกๆรุ่นของ เอ็ม จี ในรุ่นท็อปเลย กระจกมองข้างค่ะ เป็นโครเมียมค่ะ ตัดด้วยกับสีดำค่ะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ซึ่งเป็นไฟเลี้ยวนะคะ พร้อมระบบปรับพับไฟฟ้านะคะ อัตโนมัติค่ะ เบ้ามือจับค่ะ เป็นโครเมียมตัวนี้มาพร้อมกับ Smart Keyless ค่ะ บอกเลยว่าใช้งานง่ายมากๆนะคะ ชายบันไดข้างค่ะ บอกเลยว่าถ้าเป็น เอ็ม จี นะคะ Extender ตัวยกสูงจะมาพร้อมกับบันไดข้างที่เป็นวัสดุ พี พี ค่ะ หรือ Polypropylene พลาสติกเนื้อแข็งนะคะ แข็งแรงทนทานรองรับน้ำหนักได้จริงและใช้เป็นนานๆ ไม่เป็นสนิมอย่างแน่นอน บริเวณด้านบนค่ะ เขาติดตั้งมาให้นะคะ เป็นตัวนะคะ ราวหลังคาค่ะที่บอกเลยว่าตัวนี้ติดตั้งมาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วรองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง แปดสิบห้า กิโลกรัมนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็น rack หลังคาถาดวางสัมภาระหรือสายแคมปิ้งนะคะสามารถติดตั้งอุปกรณ์ได้เลย เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์ภายในดีกว่าค่ะ ด้านนอกด้านข้างว่าสวยขนาดนี้ภายในจะทำมาสวยงามขนาดไหน สำหรับภายในค่ะต้องบอกเลยว่าห้องโดยสารนะคะ รุ่นนี้เป็นสี่ประตูค่ะ รุ่นท็อปสุดนะคะ ภายในจะเป็นสีดำค่ะ ตัดด้วยสีน้ำตาลนะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับห้องโดยสารมากๆเลย MG Extender ค่ะ สี่ ประตูเกียร์ Auto ยกสูงมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซลเทอร์โบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้านะคะ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ที่ตัวนี้ค่ะสามารถเลือกนะคะ โหมดการขับขี่ได้เป็น สี่คูณสอง หรือ สี่คูณสี่ นะคะ เพียงปลายนิ้วสัมผัสนะคะ หน้าจอค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนขนาด สิบ นิ้วค่ะ ที่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะคะ เรียบร้อยแล้ว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ บอกเลยว่าครบจบจริงๆค่ะสำหรับ MG Extender เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์ค่ะ ด้านหลังกันดีกว่าค่ะว่า MG Extender เขาทำด้านหลังมาสวยงามขนาดไหนสำหรับดีไซน์ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ต้องบอกเลยว่า MG Extender สี่ ประตูเกียร์ Auto ยกสูงของเราเนี่ยเขาได้สมญานามเลยว่าเป็น เอส ยู วี ในร่างของกระบะและในคลาสนะคะรถรุ่นเดียวกันเนี่ย เอ็ม จี เขาเคลมเลยว่าของเราห้องโดยสารกว้างที่สุด เซฟพี่นุ่นค่ะสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง ค่ะ headroom และ legroom ไม่ติดอย่างแน่นอน ด้านหลังนั่งสบายมากๆ มีช่องแอร์อิสระแยกซ้ายขวาคุณลูกค้า บอกเลยว่าดีและตอบโจทย์นะคะสำหรับสายครอบครัวที่อยาก ได้รถกระบะไว้ใช้งานเดี๋ยวเราไปดูดีไซน์กระบะด้านหลังดีกว่า ว่าเขาทำมาให้สวยงามขนาดไหน ดีไซน์ด้านหลังนะคะ ต้องบอกว่า MG Extender เขาเก็บรายละเอียดนะคะ บริเวณด้านหลังค่ะจะเป็นสีดำตัดด้วยสีแดงค่ะ MG โลโก้ขนาดใหญ่นะคะ รุ่นนี้ค่ะเป็น สี่ ประตูค่ะ เกียร์ Auto ยกสูง สี่คูณสี่ จะเป็นกล้องนะคะ สามร้อยหกสิบ องศารอบทิศทางนะคะ มาพร้อมกับบันไดด้านหลังค่ะ หรือกันชนท้ายนะคะ อันนี้ติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่าสวยงามและตอบโจทย์มากๆ คันนี้นะคะ ลืมบอกเลยว่าเขาเป็นดิสเบรกสี่ล้อแล้ว เดี๋ยวเราไปสรุปโปรโมชั่นกันดีกว่าว่าพี่นุ่นจัดโปรโมชั่นจัดเต็มให้อะไรกับ MG Extender กระบะพันยักษ์คันนี้บ้าง ยังไงกันบ้างคะสำหรับพี่ใหญ่ MG Extender กระบะ สี่ ประตูเกียร์ Auto ยกสูงคันนี้บอกเลยว่าเป็น สี่คูณสี่ นะคะ โฟร์ wheel ราคาค่าตัวของน้องอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาท ได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สามแสนห้าหมื่น บาท สามารถนำไปรถในราคาตัวรถเหลือเพียง หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คุณลูกค้าฟังไม่ผิดแน่นอน หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท อยากได้โปรโมชั่นส่วนลดแบบนี้หรืออยากได้เป็นโปรฟรีดาวน์เซลล์พี่นุ่นจัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์ให้สูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนสูงสุดถึง แปดสิบสี่ เดือน หรืออยากจะได้จัดเต็มแบบของแต่งอุปกรณ์ออฟโรดนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่ช่องทางเพจ Facebook เซลล์พี่นุ่น เอ็ม จี หรือช่องทาง YouTube เซลล์พี่นุ่นยืนหนึ่ง หรือจะโทรศัพท์สายตรงมาที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ สองสามสองแปด อีกหนึ่งช่องทาง at nune s a l e s m g at นุ่นเซล เอ็ม จี Line Official ของพี่นุ่นเองจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆจากเซลล์พี่นุ่นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอให้เซลล์พี่นุ่นด้วย คลิปหน้าคุณลูกค้าอยากพี่นุ่นรีวิวรถ เอ็ม จี รุ่นไหน พร้อมโปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มอะไร หรืออยากดูชุดแต่งของค่ายไหนก็สามารถคอมเมนต์ผ่านใต้ลิงก์นี้ไว้ได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ